สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องkla_ลูกหลานชาวนา_ลั่นทุ่ง CHANNEL นะครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่ที่สำนักงานรถแห่น้องเหนือมิวสิกนะครับ นี่สำนักงาน ก็นะครับรถแห่น้องเหนือมิวสิกนะครับ ตกแต่งใหม่หลังจากที่ย้ายนะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ ย้ายเสียงกลางนะครับ จากด้านหลังมาใส่ด้านหน้านะครับ เสียงกลาง 15 นิ้ว 4 ใบนะครับ แล้วก็มีฮอนคั่นไว้ตรงกลางนะครับ 15 นิ้ว 4 ใบ 4 ดอกนะครับ 4 ดอก 2 ตู้ ตรงกลางก็เป็นฮอนนะครับ ฮอนอีก 2 ใบ แล้วก็มีฮอนด้านล่างอีกนะครับ ฮอนด้านล่างอีก 2 ใบ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนใหญ่ๆอีก 2 ใบนะครับ โอ้โห ฮอนนี่แบบดุดันมาก ใส่ทั้ง 6 ใบเลยนะครับ แหลมนะครับ แหลมต้อง 8 นะครับ 8 ใบนะครับ สีรถก็ทำใหม่นะครับ นิ้วนะครับ 15 นิ้ว 4 ดอก ตู้เบส 18 นิ้วนะครับ ตู้ W นะครับ ตู้เบส W ฮอนด้านบนนะครับ นี่น้องบอกว่ามีอยู่ 4 ตูดนะครับ ฮอนด้านบน นี่น้องบอกว่ามีอยู่ 4 ตูด แต่นี่น่าจะเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องปิดตูดฮอนไว้นะครับ ห้ามสาดน้ำนะครับสงกรานต์ไปดีสาดเด้อ <laughs> อย่าสาดนะครับ สาดเข้าไปก็มีสิทธิ์พังได้นะครับ ของในรถมีสิทธิ์พังได้ ก็นะครับ มาดูภายในนะครับ ระบบจ่ายเสียงของเรานะครับ ระบบจ่ายเสียงก็มีJL Audio ครับเบสนะครับ แท่นกลางนี้น้องบอกว่าไม่ได้ใช้งาน แล้วก็แท่นบนน่าจะขับกลางแหลม น่าจะขับกลางนะครับ ก็เป็น <coughs> JL Audio PV 23นะครับขับเบส แล้วก็มี BK Audio 2 แท่นนะครับ แท่นบน 5,200 นะครับ แท่นบน 5,200 แท่นล่าง 6,200 นะครับ อันนี้ BK 5200 5200 นะครับ แล้วก็ แท่นล่างเป็นD6002 นะครับ BK Audio ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นpower หน้าลาย นะครับ เป็นของ NPE นะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กโหลด นะครับ อันนี้ปลั๊กโหลด นะครับ ปลั๊กโหลดของ รีโวลหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มี ไมค์ นะครับ ไมค์ลอย นี่ไมค์ลอย นะครับ แล้วก็มี คอร์สอนาล็อกของ Megatech นะครับ มีซับวูฟแล้วก็ด้านบนเป็น mid high นะครับ กลางแหลม นี่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมเข้ามาถ่ายกับน้อง ค่ำไปหน่อย <laughs> เมื่อคืนพอดีผมไปงานมานะครับ ก็เลย หลับไปช่วงบ่าย น้องโทรมาหลายสาย <laughs> นะครับ รู้ตัวอีกทีก็ น้องจะกลับแล้ว <laughs> นะครับ แต่พอดีก็ ตื่นมาพอดีนะครับ ก็เลย บอกน้องว่าอย่าเพิ่งกลับนะครับ ขอมาถ่ายรถแห่ก่อนนะครับ ก็ของแต่งน้องบอกว่าจะซื้อ ไฟตาปีศาจนะครับ จริงๆผมก็แนะนำให้ใส่นะครับ ผมก็อยากให้แนะนำให้ใส่ นะครับ ผมก็แนะนำให้น้องใส่เพราะว่ามันสวยดีนะครับ มันสวยดี ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเอาเป็นจอ LED หรือว่าเป็นหลอดไฟเล็กๆนะครับ เหมือน ของพี่ขุนพลนะครับ ของพี่ขุนพลเมืองแพร่ เนาะ ใส่ด้านกลาง น่าจะสักประมาณ60 เซนก็ได้นะครับกำลังสวยเลย ใส่ตรงกลางไงนะครับ60 เซน น่าจะสักประมาณ60 เซนแหละ เพราะว่าตัวรถก็ประมาณ หน้ารถ ประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ หน้ารถประมาณเมตรหนึ่ง น้องเหนือมิวสิก นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการนะครับ ในงานพิธีมงคลต่างๆนะครับ สามารถติดต่อน้องได้ สามารถติดต่อ เอาเบนซ์ได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลย 0812350592 แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0986684894 นะครับ น้องเหนือมิวสิก งาน พิธีมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น งานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่ งานกินเลี้ยงนะครับ งานบวชก็ไปนะครับ งานบวชก็ไป งานฌาปนกิจนะครับ ก็ไปนะครับ งานฌาปนกิจ นะครับ เบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับ เสาธงนี้ขนาด 3 เมตรนะครับ เสาธง 3 เมตร คันนี้นะครับ ก็ น้องบอกว่าจะ ดึงท้ายลงให้มันต่ำลง นะครับ เพราะว่ามันสูงไป แต่ผมมองว่าประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว แต่น้องบอกว่าจะดึงท้ายลง ให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตูดมันดูยาวๆยังไงไม่รู้ มันไม่ slope มันไม่ slope ลงต่ำ มันไม่ slope ลงต่ำ <coughs> ก็ น้องบอกว่าก็จะเปลี่ยน นะครับ จากดนตรีสด จากที่จะเป็นดนตรีสดก็จะเป็น เปิด sound แล้ว เพราะว่า เน้นเปิด sound เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็เน้นเปิด sound เป็นส่วนใหญ่แหละ ก็จะทำเป็น เปิด sound ธรรมดานี่แหละนะครับ ด้านบนบันไดก็ออกแล้วนะครับ บันไดก็ออกแล้ว หัวอีแท็ก หัวอีแท็ก อันนี้ก็ หัวอีแท็ก มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ หัวอีแท็กก็ ตั้งแต่คันเดิมนะครับตั้งแต่คันเดิม อนาคตก็เปลี่ยนเป็นสี่สูบนะครับ อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสี่สูบละ นะครับ ก็ สำนักงานรถแห่น้องเหนือนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับ วัด พระหลวง นะครับ อยู่ ตรงหน้าวัด ทาง ทิศตะวันตก ครับ ตรงหน้าวัดทางทิศตะวันตก นะครับ มาจากเส้นหัวดงก็ขี่รถตรงมานะครับ บ้านน้องก็จะอยู่ ประมาณ ขวามือนะครับ ประมาณขวามือ นี่ก็ ตู้เสียงกลาง10 นิ้ว นะครับ3 ใบ มีขาตั้งด้วยนะครับ มีขาตั้งตู้ด้วย อยู่ด้านในนะครับ ขาตั้งตู้ มิกสวยมากนะครับ ตัวนี้สวยมาก มีมิกตัวนี้มี EQ ในตัวนะครับ มี EQ ในตัว มี ปรับได้มิก3ทางก็แหละครับ มิก3ทางเบสกลางแหลม แยกเบสกลางแหลมได้นะครับ ก็ เชื่อมจากโน้ตบุ๊กนะครับ มาหามิก แล้วก็เข้าหา ชุด จ่ายเสียง นะครับ power ของเรา แล้วก็ ด้านในนะครับ power หน้าลายด้านในของpower mix ของ NPE นะครับ เป็นขับแหลม เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับ แล้วก็ดีเจเหนือด้วยนะครับ นี่ก็ น้องก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เข้าไปในบ้านนู้น <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ดีเจน้องเหนือด้วยนะครับ